พรีวิวฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับโดยเป็นการพบกันระหว่าง 2 สโมสรชั้นนำจากบราซิล ระหว่างพัลเมรัสนะครับพบกับโบตาโฟโกคู่นี้คิกออฟในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับ มาดูกันที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของพัลเมรัสนะครับของกุนซืออาเบลเฟเรรานะครับในฐานะแชมป์กลุ่ม A จากการชนะ 1 เสมอ2นะครับยิงได้ 4 ประตูแล้วก็เสียไป 2 ประตูในรอบแบ่งกลุ่มนะครับสภาพทีมเกมนี้ครับราฟาเอลเวกานะครับเป็นหัวใจในเกมรุกนะครับแล้วก็เอนริเก้ครับดาวรุ่งตัวจี๊ด คอยสร้างความปั่นป่วนบริเวณริมเส้นนะครับขณะที่แนวรับก็นำโดยกุสตาโวโกเมสเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักที่ฟอร์มการเล่นค่อนข้างสม่ำเสมอเลยทีเดียวครับขณะที่สถานการณ์และสภาพความพร้อมของโบตาโฟโกนะครับทีมเพื่อนร่วมชาติของพาเมรัสนะครับภายใต้การคุมทีมของกุซืออาตูโมราเอสนะครับผ่านเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B จากการชนะ 2 แพ้ 1 ผลงานชิ้นโบแดงก็คือการโค่นปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศส1-0ในรอบแบ่งกลุ่ม สภาพทีมนะครับมีรายงานว่าลุยส์เอนริเก้นะครับยังไม่ฟิตสมบูรณ์ 100% โดยเกมนี้คาดการณ์ว่าโบตาโฟโกน่าจะใช้ความเร็วของปีกทั้งสองข้างอย่างตีเซราและก็จูเนียร์ซานโตสนะครับเป็นอาวุธหลักในขณะที่มิดฟิลด์ตัวเก๋าอย่างเชลินก็จะทำหน้าที่คุมจังหวะเกมแดนกลางสนามนั่นเองครับคาดการณ์ทิศทางและความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับพัลเมรัสเจอกับโบตาโฟโกเป็นดาร์บี้แมตช์ของประเทศบราซิลนะครับเกมนี้ถือเป็นการวัดศักยภาพระหว่างทีมที่มีประสบการณ์ในเวทีนานาชาติอย่างพัลเมรัสนะครับกับโบตาโฟโกที่มีฟอร์มแรงแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยผู้เล่นพลังหนุ่มนั่นเองครับพัลเมรัสอาจได้เปรียบเรื่องของแท็กติกความเก๋าแล้วก็ความมั่นใจในเกมใหญ่นะครับขณะที่โบตาโฟโกก็หวังจะใช้จังหวะสวนกลับที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ความกระหายในการล้มทีมใหญ่เหมือนที่เคยทำให้เห็นมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มกับ PSG นั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่ทั้งคู่เจอกันบ่อยในลีกของบราซิลน่าจะทำให้เกมนี้ดูทันกันคู่คี่สูสีและก็จบ 90 นาทีด้วยการเสมอกันไปครับก่อนไปวัดกันที่ในช่วงต่อเวลาและอาจจะยาวถึงขั้นดวลจุดโทษเลยด้วยซ้ำไปสำหรับเกมนี้ครับ ในขณะที่อีกหนึ่งคู่ครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนยังคงเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับโดยเป็นการ พบกันระหว่างเบนฟิก้าครับสโมสรชั้นนำจากประเทศโปรตุเกสนะครับพบกับเชลซีแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้คิกออฟในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยครับ มาดูกันที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของเบนฟิก้าภายใต้การคุมทีมของโรเจอร์ชมิดนะครับพวกเขาโค่นบาเยิร์นมิวนิก1-0ในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับทำให้เข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับขุมกำลังของเบนฟิก้ายังคงยึดแกนหลักจากฤดูกาลก่อนครับแนวรับมีอันโตนิโอซินวาคุมเกมรับร่วมกับนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับขณะที่แนวรุกนำโดยเพลย์เมเกอร์อย่างราฟาซินวาครับกองกลางคนสำคัญนะครับรวมไปถึงชูอัลเนเวสแล้วก็กองหน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างมาร์กอสเลโอนาโดครับ ขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีภายใต้การกุมทีมของกุนซือเอนโซมาเรสกานะครับผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่มดีนะครับจากผลงานชนะ 2 แพ้ 1 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับพวกเขามีอาวุธหนักมากมายในแนวรุกครับ สภาพทีมน่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานเวสลีย์โฟฟาน่ารวมไปถึงเบอร์โนบาดิชิล2ประการหลังที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บนะครับแนวรับได้ลีไวโควิลรวมไปถึงริชเจมกลับมาฟิตเต็มร้อยนะครับโดยมีโคพาเมอร์เป็นตัวทำเกมตัวสำคัญนะครับขนาบด้วยแนวรุกจอมพลิ้วอย่างเอนโซเฟร์นันเดสในแดนกลางครับกองหน้าตัวเป้านะครับอาจจะใช้เลียมดีแรปหรือว่านิโคลัสแจ็กสันคนใดคนหนึ่งในการออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับ คาดการทิศทางและความน่าจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับเบนฟิก้าเจอกับเชลซีนะครับเกมนี้มีโอกาสออกได้ทั้ง 3 หน้านะครับเนื่องจากเป็นเกมรอบน็อกเอาท์นะครับอย่างไรก็ตามครับหากพิจารณาในเรื่องของประสบการณ์วิเคราะห์ถึงความหลากหลายนะครับรวมทั้งอาวุธต่างๆเทียบกันแบบปอนต่อปอนแล้วยังมองว่าที่เด็ดที่ขาด ของทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาเนี่ยยังมีมากกว่าครับ ดังนั้นวิเคราะห์ดูแล้วนะครับเกมนี้เชลซีน่าจะมีโอกาสเป็นฝ่ายเอาชนะพร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกต่อไปครับ